สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยนะคะ ในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ และเรียนเสริมของเราวันนี้เราพบเจอกันเป็นครั้งที่ หก แล้วนะลูกนะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาทบทวนในเรื่องของโจทย์ปัญหาค่ะ ซึ่งโจทย์ปัญหานะคะก็จะให้นักเรียนนั้นได้เขียนประโยคสัญลักษณ์ แล้วก็หาคำตอบค่ะ ซึ่งจะมีปะปนกันไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการบวกแล้วก็การลบสำหรับการเรียนโจทย์ปัญหาเราจะเรียนยังไงให้เข้าใจ เรานะคะจะต้องลองฝึกอ่านโจทย์ด้วยตัวเองนะลูกนะ แล้วก็วิเคราะห์นะคะว่าโจทย์นั้นให้อะไรเรามาบ้างนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยคำถามหรือว่าสุดท้ายที่โจทย์ถามเราเนี่ยคืออะไรนะคะ เพื่อจะนำเรานะคะไปสู่การหาคำตอบหรือเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มดูใบงานกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เป็นการให้เด็กๆเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ มีมาให้ทั้งหมด สาม ข้อ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มที่ข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังนะลูกนะ ไข่มุกมีเงิน สี่สิบห้า บาท ซื้อนมกล่องราคา สิบแปด บาท ไข่มุกเหลือเงินกี่บาท ข้อนี้ใครบอกครูออยได้บ้างว่าหาคำตอบด้วยวิธีอะไร มีเงิน สี่สิบห้า ซื้อนมราคา สิบแปด บาท เหลือกี่บาท เพราะฉะนั้นข้อนี้แค่เห็นคำว่าเหลือ กับคำว่าซื้อ หรือคำว่าซื้อกับคำว่าเหลือ ก็รู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นวิธีลบนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนนะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนเลย สี่สิบห้า อ่ะ สี่สิบห้า สี่สิบห้า มาจากไหน มาจากจำนวนเงินที่มีนะคะ เพราะโจทย์บอกว่าไข่มุกมีเงิน สี่สิบห้า บาท จากนั้นลบด้วย สิบแปด ซึ่ง สิบแปด คือ ซื้ออะไรคะ ซื้อนมกล่องนะคะ ราคา สิบแปด บาท จากนั้นเท่ากับแล้วก็สี่เหลี่ยมนะลูกนะ การเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ คือเขียนแบบนี้นะคะอ่ะ นี่คือการเขียนประโยคสัญลักษณ์ จากนั้นเราจะต้องหาคำตอบเพื่อจะได้เอามาตอบในบรรทัดถัดมา สำหรับการหาคำตอบนะคะ นักเรียนสามารถทดตรงไหนก็ได้นะลูกนะ ตรงที่ว่างนะคะของใบงานเลย หรืออาจจะทดตรงนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูทดตรงนี้เลย นักเรียนตั้งโจทย์เลยค่ะ สี่สิบห้า อ่ะ สี่สิบห้านะคะ ลบด้วยสิบแปด อ่ะ โอเค สี่สิบห้า ลบด้วยสิบแปด ซึ่งข้อนี้เป็นการลบแบบที่ต้องมีการยืม หรือต้องกระจายนะลูกนะ เพราะว่าถ้าเราเริ่มพิจารณาในตัวท้ายสุดหรือหลักหน่วย ห้า ตัวน้อย ลบแปด ตัวมากได้ไหม ไม่ได้ต้องไปยืมใช่ไหมคะ หลักสิบเลขสี่ถูกยืมไปก็เหลือสาม จากนั้นในส่วนของหลักหน่วย ห้า มีอยู่แล้ว รับมาอีกสิบ ก็คือสิบห้านะคะ ใส่ลงไปเลย อ่ะ โอเค จากนั้นมาหาคำตอบช่วยกันค่ะ สิบห้าลบแปด คือมีแปดไว้ในใจ นับไปอีกเท่าไหร่จะได้สิบห้า แปดแล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เพราะฉะนั้นนับไปอีกเจ็ดนะคะ เราก็ใส่เลขเจ็ด ถัดมา สามลบหนึ่ง สามลบหนึ่งนะคะ สาม หักออกไปหนึ่งเหลือสองนั่นเองค่ะ เราจะได้คำตอบก็คือ การที่ไข่มุกเนี่ยมีเงิน สี่สิบห้า บาท ซื้อนมกล่องราคา สิบแปด บาท ไข่มุกเหลือเงินอยู่ ยี่สิบเจ็ด บาทนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปเขียนในบรรทัดตอบตอบ ซึ่งการนำไปเขียนเราจะต้องลอกในส่วนที่โจทย์ถามนะคะ ก็คือไข่มุกเหลือเงินที่ครูออยวงไว้นะคะ ลอกใส่ตรงนี้ไปด้วย เพราะฉะนั้นเขียนเลยค่ะ ไข่มุก อ่ะ ไข่มุก เขียนให้สวยกว่าครูเลยนะลูกนะ ไข่มุกนะคะ อ่ะ ไข่มุก ไข่มุกเหลือเงินนะคะ เหลือ หอ รอ เอือ เหลือนะคะ เหลือเงินเท่าไหร่นะลูกที่เราหาได้เมื่อสักครู่ อ่ะ ไข่มุกเหลือเงินนะคะ ยี่สิบเจ็ด บาท แต่บรรทัดตอบตอบให้เราเปลี่ยนตัวเลขนะคะลูก เป็นตัวเลขไทยนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเลขสองไทยนะคะ อ่ะ เลขสองไทย แล้วก็ตามด้วยเลขเจ็ดไทยนะคะ หน่วยของข้อนี้คือ บาทนะลูกก็เขียนลงไปด้วยนะคะ อ่ะ บ อา ทอทหารนะคะ อ่านว่าบาทนั่นเอง เสร็จแล้วข้อที่หนึ่ง ถัดมาเรามาดูที่ข้อที่สอง สำหรับข้อที่สองนะคะ โจทย์บอกว่าเช้านี้พ่อเก็บไข่ไก่ได้ ยี่สิบสาม ฟองนะคะ แล้วก็เก็บไข่เป็ดได้ สามสิบหก ฟอง เช้านี้พ่อเก็บไข่ได้ทั้งหมดกี่ฟอง ซึ่งได้ทั้งหมดก็คือต้องเอามาเลยคะ เอามารวมกัน เพราะฉะนั้นรวมคือวิธีอะไรลูก วิธีบวกเด็กๆก็เขียนเลย ยี่สิบสาม ก็คือเก็บไข่ไก่ได้ ยี่สิบสาม ฟอง บวกกับ สามสิบหก ก็คือส่วนของไข่อะไรคะ ไข่เป็ดนะคะอ่ะ ยี่สิบสาม บวก สามสิบหก เท่ากับนะคะ เท่ากับสี่เหลี่ยมอ่ะ สี่เหลี่ยมใหญ่เกินไป เอาใหม่นะลูกนะ เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะอ่ะ เบี้ยว เอาใหม่ เอาใหม่ สี่เหลี่ยมนะคะ อ่ะ โอเค เท่ากับสี่เหลี่ยม อ่ะ อันนี้ได้นะลูก มาตั้งโจทย์หาคำตอบไปพร้อมๆกันค่ะ ตั้งตรงนี้ก็ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวครูตั้งตรงนี้เนาะ ยี่สิบสาม นักเรียนอาจจะตั้งในพื้นที่ว่างก็ได้นะคะ เนี่ย เพราะว่าคุณครูทำการขยายเนาะ จึงเหลือที่ว่างแค่นี้นะคะ ยี่สิบสาม บวกกับเท่าไหร่ลูก บวกกับ สามสิบหก การบวกคือการนับรวม ตัวน้อยสามารถเป็นตัวตั้งได้นะคะ อ่ะ มาเริ่มเลย หกบวกสาม หรือ สามบวกหก ให้เอาตัวมากไว้ในใจ หก แล้วก็ เจ็ด แปด เก้า เพราะฉะนั้นใส่เลขเก้าลงไป ถัดมา สองบวกสาม หรือ สามบวกสอง ได้ ห้า นะคะ ได้คำตอบแล้ว เก็บไข่ทั้งไข่ไก่และไข่เป็ดรวมกันได้ ห้าสิบเก้า ฟอง นำประโยคตรงนี้นะคะ นี่ เช้านี้พ่อเก็บไข่ได้ทั้งหมดนะคะ มาเขียนในช่องตอบตอบ แล้วก็หน่วยคือฟองนั่นเอง อ่ะ เขียนเลยค่ะ เช้านี้ อ่ะ เช้า ชอเอาเช้าไม่โทเช้า นี้นะคะ อ่ะ เช้านี้ เอาสวยๆเลยนะลูก เวลาเขียนก็สะกดไปด้วย จะได้รู้จักสระรู้จักพยัญชนะนะคะ เช้านี้ พ่อนะคะ อ่ะ พ่อ เก็บนะคะ เก็บ อ่ะ เก็บ ไข่ได้ อ่ะ ไข่นะคะ ไข่ ได้ อ่ะ ได้นะคะ เช้านี้พ่อเก็บไข่ได้ทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดก็คือทั้งไข่ไก่ทั้งไข่เป็ดรวมกันนะคะ ทั้งหมดเท่าไหร่นะลูก ตามที่เราตั้งโจทย์บวกมาเท่าไหร่คะ ทั้งหมด อ่ะ ทั้งหมดนะคะ ห้าสิบเก้า ฟอง เขียนเป็นตัวเลขไทย อ่ะ ห้าสิบเก้า นะคะ แล้วก็ฟอง นักเรียนถ้าไม่พอนะคะ นักเรียนสามารถต่อข้างล่างได้นะลูกนะ ตรงนี้เนาะ เพราะว่าตรงนั้นเดี๋ยวเผื่อไว้ตกแต่งระบายสีนะคะ ฟอ เรียบร้อยค่ะสำหรับข้อหนึ่งและข้อที่สอง เพราะฉะนั้นในส่วนของข้อสาม คุณยายนีซื้อทุเรียน เจ็ดสิบแปด กิโลกรัม ซื้อมังคุดน้อยกว่าทุเรียน ยี่สิบห้า กิโลกรัม คุณยายนีซื้อมังคุดกี่กิโลกรัม เพราะฉะนั้นข้อนี้เดี๋ยวนักเรียนลองไปทำเอง หลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมทำการระบายสีตกแต่งให้เรียบร้อย เขียนชื่อ เขียนนามสกุล เขียนชั้น เขียนเลขที่มาให้ครบเลยนะคะ ฝากใบงานด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ